สวัสดีครับพีเตอร์
สวัสดีครับพี่ช้างฮะ
และสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านฮะ
ครับผม
แน่นอนวันนี้มาพบกันอีกครั้งหนึ่ง สโตร์ลำโพงออนไลน์.com
AppAccThai.com นะชัดๆ
ร้านค้าขายลำโพงบลูทูธหูฟังบลูทูธออนไลน์จะส่งทั่วประเทศ
ครับ
นะครับ
ฮะ
วันนี้ที่เห็นในหน้าจอนะครับ
อีกแล้ว ครับผม
ถ้าใครก็ตามที่ต้องการหูฟังบลูทูธไร้สาย นะครับที่เอาไว้สำหรับออกกำลังกายหรือทำกิจกรรมกลางแจ้งหรือจะอยู่ในห้องก็ได้หรืออยู่ในบ้านก็ได้
ครับหรือแม้แต่เดินทางนะขึ้นรถลงเรือ
ใช่ครับ
ไปเหนือล่องใต้
นะฮะ
นะฮะ
ที่เห็นนี่คือแน่นอนตัวนี้เอาไปใช้ได้เลย
ครับ
หูฟังบลูทูธจากแบรนด์จากประเทศสวีเดนนะพีเตอร์
ครับผม
ก็คือยี่ห้อ SOL Republic
ใช่แล้ว
นะครับ
อาจจะคุ้นเคยกันอยู่นะฮะ
ใช่อันนี้คือรุ่น Shadow Wireless
ครับผม
ครับผมก่อนอื่นต้องบอกไปนี้ก่อนว่าสำหรับตัว เจ้าตัวหูฟังตัวนี้เนี่ย อันนี้พูดถึงแนวเสียงก่อนเลย
ครับ
นะครับ ถ้าใครที่ชอบ เสียงนุ่มๆเพราะๆเบสเรียกเบสลงลึก
กำลังดี
ใช่ เอาง่ายว่าฟังเพราะ
นะ ครับผม
ตัวนี้จะตอบสนองสไตล์แบบนั้น
easy listening
ใช่ครับ
นะฮะ
นะฮะ
อย่างนั้นเลย
ถูกต้องนะครับแล้วที่สำคัญเนี่ยกันน้ำกันเหงื่อ นะฮะครับผมอย่างที่บอกครับว่าเหมาะสำหรับออกกำลังกาย
ใช่แล้วครับ นะ แล้วก็ตัวนี้นะฮะก็คือสามารถรับโทรศัพท์ได้ใช้งานได้ต่อเนื่องถึง8ชั่วโมง
ใช่ 8 ชั่วโมง
ต่อการชาร์จ1ครั้งนะฮะ
แล้วต้องบอกครับว่าก่อนที่จะทำรีวิวจริงๆแล้วที่ร้านเราก็ขายมาสักระยะหนึ่งละ
ใช่ครับ
สำหรับคุณลูกค้าที่เข้ามาครับได้ฟังตัวนี้ประทับใจทุกท่าน
ใช่แล้วแล้วก็รูปร่างลักษณะเขานี่บอกเลยมองภาพการใช้งานแล้วเก็ต
ฮะครับผม
นะฮะ
ทีนี้ ที่เห็นอยู่เนี่ยไม่ใช่มีแค่สีเดียวนะ ที่เห็นนี่คือสีน้ำเงิน
ครับผม นะ
อ่ะเดี๋ยวพีเตอร์จะดึงออกทีละตัวเอาสีน้ำเงินออกไป
ครับผม ก็คือคอลเลคชันนี้คือมาครบถึง4สี
ใช่
นะแต่ก่อนก็คือมีแค่2สี
ครับผม
นะตัวนี้ก็มีสีใหม่มาสีน้ำเงิน
สีน้ำเงินเสร็จแล้วปุ๊บ
นะครับ น้ำเงินขอบทองนะฮะ
ฮะ
สีที่2นะฮะตัวนี้นะครับเป็นสีดำ
ดำ rose gold นะครับ
ดำ rose gold เหมือนดำขอบทอง
ฮะ
นะครับ ขยับไปนะฮะ
white สีขาว
ตัวนี้สีขาวแล้วก็ขอบทองเหมือนกัน
ใช่
ครับแล้วก็สีสุดท้ายฮะคุณเคยกันดี
สีดำเลย
นี่สีดำขอบก็ออกเป็นลักษณะของเงินเงินดำแล้วกัน
ใช่ ใช่เดี๋ยวจะแกะตัว rose gold ให้ดูแล้วกัน
ครับผม
เอางี้ครับว่าสวยทุกสีเลย
ใช่ครับ
ต้องบอกว่าสวยจริงๆครับไม่ได้อวย
นะ
นะฮะ
ฮะ ก็แกะกันเลยนี่ฮะ
นี่มาแกะเลยครับมา inbox กันตัวดีไม่ใช่มา unbox
unbox ลืมดูกล่องกันเลยพี่ช้าง
อ่ะมีสเปคอะไรบ้าง
ตัว ครับผมตัวนี้กล่องเขาก็มาในแพ็กเกจสวยงามนะฮะเป็นของขวัญของฝากได้ก็แน่นอนคือฟังก์ชันบลูทูธนะครับพี่ช้าง
ฮะ ครับผม
ก็มีชื่อรุ่นเลยฮะ Shadow Wireless
ครับ
นะฮะส่วนสีก็คือสีตามหน้ากล่องนะฮะจะไม่มีสีบอกตามโค้ดเขานะฮะ
ใช่ ถูกต้อง
นี่ฮะสเปคเขาอยู่ด้านหลัง
มาดูสเปคกันว่านี่ฮะหนึ่ง
ตัวนี้เลยอันดับแรกเลยครับ ตัวนี้ก็คือลักษณะตรงตัวหูฟังเขานี่คือมันสามารถบิดไปมาได้พูดง่ายๆ
ฮะ ใช่เป็น rubber ฮะ
ทนทาน ฮะ
นะครับ
ของคอคือบิดซ้ายขวาได้ประมาณนั้นนะครับ
ครับผมนะฮะ
แล้วก็ตัวนี้แบตเตอรี่ใช้ได้
8 ชั่วโมง
8ชั่วโมง นะครับตัวนี้ก็คือสามารถฟังเพลงก็รับสายได้นะฮะ
นะครับ
ตัวนี้ก็คือกันน้ำ
กันน้ำนะครับกันน้ำกันเหงื่อถ้าเห็นการใช้งานก็ดูในรูปฮะเห็นไหมฮะพรีเซนเตอร์
นะครับ ครับผม
ตัว พูดง่ายตัวสายคล้องเนี่ยจะพักอยู่บนไหล่บนคอ
ครับผม
แล้วหูฟังก็แปะ อันนี้เป็นสไตล์ต้องบอกว่า หูฟังตัวนี้ฮะฟังใส่นานๆไม่ปวดหูไม่เจ็บหู
ครับผม
นะครับแล้วอย่างที่บอกไปตอนแรกคือแนวเสียงนี่โอ้โหเป็นหูฟังไร้สายที่เพราะ
ครับ
นะครับ
นะฮะ
โอเคมีอะไรอีกฮะ
มาดู ก็หมดแล้วฮะ ง่ายๆ
โอเคทีนี้มาดูข้างในว่ามีอะไรมาบ้าง
ครับ
นี่ฮะ
นี่เลย
นี่ครับนี่คือดำ rose gold นะฮะค่อนข้างต้องบอกว่าสวยเลยครับชอบเลยฮะผมเนี่ยสีนี้แหละ
ครับผม สีนี้ที่คู่ควร
ฮะ
นะฮะ สีทนได้
นะครับ
แกะออกมาแล้วนะครับ
นี่ฮะ
ตัวนี้น้ำหนักก็ไม่หนักมากนะฮะ น้ำหนัก
ใช่
ผมว่าไม่น่าถึง
นะฮะ
500 กรัมไม่น่าถึงนะฮะ
ครับผม อ่ะทีนี้มาดูส่วนประกอบว่ายังไงบ้าง
ตัวนี้นะฮะก็คือในส่วนประกอบของเขาก็จะไม่มีอะไรมากนะฮะก็คือมี ตัวนี้ซ้ายขวาก็ตัวนี้สังเกตที่ความแตกต่างคือว่าตัวนี้ body เขาค่อนข้างจะใหญ่ เพราะอะไรรู้ไหมพี่ช้าง เพื่อไว้เก็บแบตเตอรี่ให้ใช้งานได้นาน
แบตเตอรี่ ครับ ใช
นะครับบางตัวคือมีเฉพาะหูฟังมันก็ใช้งานได้นิดเดียวเพราะไม่มีพื้นที่ให้เก็บ
่ ฮะ ครับผม
นะครับ ส่วนตัวหูฟังเองนะฮะตัวนี้ข้างซ้ายก็จะมี บอกแล้วก็จะมีตัวนี้ตัว ear tip นี้จะมีแถมมาด้วยพี่ช้าง
ฮะ
แถมมาถึง4ไซส์นะฮะ
4ชุดนะครับ
4ชุดคืออยู่ในถุงนี้คือ3ชุดนะครับแล้วก็มีสายชาร์จ
ใช่แล้วก็ที่ติดที่หูฟังมาอีก1ชุด อันนี้สายชาร์จ
นะครับ การ control ก็มีอะไรฮะฝั่งซ้ายก็คือเขาจะมีแค่ช่องสำหรับชาร์จไฟ ตรงนี้ครับแล้วก็มีฟิปปิดตรงนี้นะฮะ
นี่ครับ ครับผม
นะครับเป็นไมโคร
นะฮะ
USB
ครับ
นะครับ ส่วนข้างขวานะฮะข้างขวา ด้านขวาของเขาก็คือจะมีปุ่มนะฮะก็คือเพิ่มเสียงลดเสียงตรงนี้นะฮะ
ฮะ
แล้วก็ตัวนี้ปุ่มสำหรับเล่นกับหยุดหรือว่ารับสาย
ครับ
ถัดมาตัวนี้คือเป็นไมโครโฟน
ครับผม
นะครับแล้ว
ทีนี้สัญญาณบลูทูธถ้าเห็นนี่ฮะจะอยู่นี่ฮะด้านข้างเนี่ยอยู่ด้านในนี่ครับ
ด้านในนะครับ ก็คือถ้าเปิด
เปิดได้ไหมฮะ มีไฟอยู่ป่ะฮะ
power อยู่ด้านล่างนะครับ ตัวนี้จะแปลกกว่าตัวอื่นนะฮะคือจะไม่มีตัว
ครับผม ฮะ
reset Bluetooth นะครับ
นี่ฮะ
อาจจะเป็นสีน้ำเงินขึ้นมานะครับ ตัวนี้คือมันจะเข้าสู่โหมด
ฮะ
pairing โดยอัตโนมัติหลังจากผ่านไปประมาณ 3 นาที คือไม่มีปุ่มให้ reset นะฮะ
ฮะ
คือถ้าจะเปลี่ยนโทรศัพท์เครื่องใหม่ ท่านต้องปิดบลูทูธที่เครื่องล่าสุดที่มันเชื่อมต่ออยู่ แล้วก็เปิดเครื่องทิ้งไว้ แล้วจะเข้าสู่
อ่า
pairing mode เอง ก็คือจะกระพริบเอง
ครับ
นะครับ บางท่านโอ๊ยหาไม่เจอสักที
ฮะ
นะครับ การใช้งานขับประมาณนี้นะฮะ ส่วนข้างขวาก็จะเป็นแบบ in ear นะฮะ
นี่ฮะ
ก็ประมาณนี้นะครับ
มีบอกว่าด้านขวาด้านซ้ายนี่ครับนี่ฮะมีการบอกเรียบร้อย
นะครับชัดเจน นะฮะ ครับผม
นะครับ
นะฮะ
นะฮะ
นี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจเลย แล้วก็สายนะสายทนเหงื่อนะครับ สาย PU ตัวนี้ทนเหงื่อนะฮะ ก็คือทนเรียกว่าการพับการงอได้สบายเลย
โอเค
หายห่วงนะฮะ
ครับ
นะครับ
ตัวนี้ driver มันขนาดเท่าไหร่ครับพี่เตอร์
ตัวนี้ฮะ driver ประมาณแบบ
ผมบอก แล้วครับว่าตัวนี้เนี่ยเป็นมาตรฐานลืมบอกคุณผู้ชมไป
ฮะ ครับผม
นี่คือบลูทูธที่เป็นแบบระดับ aptX นะครับ
ฮะ
เพราะนั้นแน่นอนเรื่องคุณภาพเสียงท่านไม่ต้องห่วงนะครับ
ครับผม
ทีนี้สิ่งที่น่าสนใจก็คือตัว driver ของเขา
ครับผม
นะครับตัวนี้เนี่ย driver เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ
ขนาดกี่มิลครับพี่ช้าง
ตัวนี้ driver สักครู่นะผมขออนุญาตดูนิดหน่อย
ครับผม
เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวนะฮะ
ซึ่งตัวนี้ก็จะมีคู่มือมาด้วยนะพี่ช้าง
อ่ะมีในนั้นมีบอกไหมฮะ
ไม่มีครับไม่มีบอกฮะจะมีคู่มือแล้วก็มีการใช้งานแบบเป็นรูปเป็นหลักนะฮะรูปว่าใช้งานแบบไหน1 2 3 4 5นะครับก็อธิบายด้วยรูปนะก็ง่ายๆนะครับคืออ่านภาษาอังกฤษไม่ออกไม่เป็นไรฮะดูรูปเอา นะครับ นะ
ในสเปคบอกไหมฮะ
ไม่มีบอกฮะสมมติ driver ประมาณนี้คือประมาณ8มิลนะครับผม
8หรือ 8.5
ครับผม
ใช่ครับเนี่ยฮะครับผมต้องผมบอกว่าเป็น
ฮะ
driver ที่ค่อนข้างที่จะใหญ่
ฮะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย Sound Stage ก็ไม่ต้องห่วงเลย นะครับเอาพูดง่ายว่าครอบทำให้เราได้อรรถรสเสียงที่ค่อนข้างที่จะ
ครับผม
ตอบสนองเพลงได้หลายแนวแล้วก็ฟังแล้วมันรู้สึกเต็มอิ่มนะครับ
ครับ ซึ่งแน่นอนยี่ห้อนี้ก็คือมันมาพร้อมกับ แฟชั่นนะฮะคุณภาพมาพร้อมกับแฟชั่นแล้วกันนะครับ
ฮะ
ก็ส่วนมากคือลูกค้าที่ชอบคือชอบการดีไซน์งานดีไซน์ของเขา
ฮะ
นะฮะแล้วก็การคล้องที่คอเงี้ยบางคนอาจจะดูแปลกๆว่าคืออะไรแต่มันดูแล้วมันสวยนะตัวนี้คือเป็นเหลือบตัวสี rose gold ตัวนี้คือมันก็เด่นกับชุดสมมติใส่กับชุดดำสมมตินะฮะ มันก็จะเด่นขึ้นมานะครับตัวนี้ก็เป็นอีกเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งนะครับ
นะครับ ใช่แล้ว
คือบ่งบอกของตัวผู้ใช้เองว่าบุคลิกนิสัยเป็นแบบไหนนะฮะ
ฮะครับผม
ก็แนะนำเลยตัวนี้
ใช่
ครับ
คือต้องบอกว่าปัจจุบันในตลาดบ้านเราเนี่ยหูฟังบลูทูธที่เป็นสำหรับสปอร์ตเนี่ย ราคาเล้งประมาณสัก 3,000 4,000 เนี่ยก็มีไม่กี่ยี่ห้อแต่ว่า
ครับ
จากที่เราได้ทำพูดง่ายเปิดร้านมาแล้วขายตัวโซเนี่ยเป็นรุ่นที่ได้รับความนิยม เพราะว่าอย่างที่พีเตอร์พูดครับคือเรื่องของคุณภาพเสียงก่อนเพราะแน่นอนหูฟังบลูทูธเนี่ย
ใช่ครับ
คุณภาพเสียงต้องมาก่อนนะครับทีนี้
ฮะ
หลายๆท่านพอได้เข้ามาฟังแล้วรู้สึกชอบกับตัวโซ นะครับมันก็เลยทำให้เราต้องแบบอดใจไม่ได้ที่ต้องเอาเขาเรียกคอลเลคชันทุกๆสีเนี่ยเอามาจำหน่ายอีกครั้งหนึ่ง
ครับผมแล้วก็ที่สำคัญตัวนี้นะฮะก็คือ
นะฮะ
เรียกว่าเสน่ห์ของหูฟังบลูทูธที่มีแบตเตอรี่ในตัว
ฮะ
ก็คือกำลัง เสียงของมันสามารถเพิ่มขึ้นได้เรื่อยๆบางทีถ้าเราฟังแบบเสียบสายผ่านสมาร์ทโฟนเนี้ยต้องหาแอมป์อะไรมาขยายเพิ่มใช่ไหมฮะแต่ตัวนี้คือสามารถเพิ่มจนที่ว่าโอ้โหคนข้างนอกก็ได้ยินพูดง่ายๆคืออยู่ที่เราจะปรับ
ฮะ ครับ
ความดังขนาดไหนได้
โอเคที่พีเตอร์พูดมาก็ดีแล้วเมื่อกี้บอกว่าสายตัวนี้ไม่มีฟังก์ชัน
นะฮะ ครับ
เสียบสายมาให้นะครับ เป็นบลูทูธอย่างเดียวนะครับ
ใช่ครับ
นะครับ เดี๋ยวทุกคนจะเข้าใจว่าอุ๊ยพี่มีสายด้วยหรือเปล่านี่ไม่มีนะครับเป็นบลูทูธนะฮะ
ครับผม ครับผมแล้วก็สามารถ
ก็
connect กับสมาร์ทโฟนได้ทีละเครื่องนะครับ
ทีละเครื่อง
บางยี่ห้ออาจจะได้2เครื่องตัวนี้ได้เครื่องเดียว
นะครับ ฮะ
นะครับ
ก็แน่นอนครับมีไว้จำหน่ายที่สโตร์ลำโพงออนไลน์.com แล้ว
ครับผม
สำหรับท่านที่อยากจะเข้ามาทดลองฟังเสียง นะ
ก็เชิญได้เลยมี
ก็เชิญได้เลยนะครับมีตัวให้ฟัง
ครับมีครบ ใช่มีครบ4สีเลยนะฮะ
นะฮะมีครบ 4สีนะครับ
ครับผม
นะฮะแต่สำหรับท่านที่ไม่มีโอกาสเข้ามาเนาะนะครับก็อยากได้หูฟังคุณภาพดีๆก็เราก็ขอแนะนำตัว
นะ ครับ
SOL Republic Shadow Wireless ตัวนี้
ครับผม
นะครับรับรองเสียงไม่ผิดหวังแน่นอน
ราคาเท่าไหร่พี่ช้าง
3,790 บาทเท่านั้นนะครับ
นะฮะรับประกัน 1ปีนะครับผม
ถูกต้องนะครับ
ฮะ ของดีมีคุณภาพมีรับประกันทุกชิ้นนะฮะ
ใช่นะครับ
ซื้อจากเราไปคือสบายใจแน่นอน
ถูกต้อง
นะครับ
นะครับไม่ต้องไปควานหาว่าซื้อไปแล้วอยู่ไหนเรามีตัวตนมาได้เลย
ใช่ครับแล้วก็โอนตังไปแล้วจะได้ของหรือเปล่าก็อยากให้ผ่านยุคนั้นไปเราก็ต้องสะสมชื่อเสียงเราไปแล้วกันนะฮะ
นะครับ นะฮะ นะครับ
เชื่อถือได้นะครับผม
ครับผมนะฮะก็เอาเป็นว่าตอนนี้มีจำหน่ายแล้วทั้งหมด4สีก็เลือกซื้อหรือเข้ามาฟังได้เลย
ฮะ ครับผม
โอเควันนี้ต้องขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ